อันนี้เป็นข้าวที่เราปั้นเมื่อวานนี้ทุกคนเนาะ ตากไว้พี่น้อง ตอนนี้มันก็เริ่มแห้งแน่แล้ว นี่พี่น้อง นี่ เริ่มได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบแล้วทุกคน เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวก็หายใส่สอบได้เนาะ ข้าวสิบเอ็ดสอบเนาะ ปั้นเมื่อวานนี้ แล้วก็อีกบ่อนนี่อีกทุกคน ตากแยกบ่อนกันสองบ่อนเนาะ อันนี้ตากใส่กระเทิบ ที่เราต่อออกจากเถียงเนาะ พวนพี่น้องกองฟาง กองบ่ใหญ่ดอก เมื่อแล้วสิชวนครูแผดอัดไว้อยู่ ว่างๆก่อน
เป็ดเจี้ยให้กินได้
อันนี้กำลังคั่วเป็ดพี่น้อง ที่ขาเป็ดเฮ็ดเลือดแปลงกินทุกคน เคยกินบ่
บอกวันอยู่วันกิน
กำลังลกขนพี่น้อง เป็ดตายหนึ่งตัว ไก่ก็มีพี่น้อง แต่มื้อก่อนกินไปแล้ว มื้อนี้สิพากันเฮ็ดเลือดแปลงกิน
โธ่ไก่มื้อละใหญ่กว่าเป็ดตัวนี้ดีเนาะ
เฮ็ดเป็ดมื้อนี้ กำลังคั่วเป็ดพี่น้อง มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยง
เข้าบ่าย
หลังจากขึ้นมาแต่ตัดข้าว มา
กินสัตว์ปีกมื้อนี้
อืม
<laughs> คิดอยู่คุมื้อสัตว์ปีก สัตว์ปีกใหญ่ตัวนี้
กินข้าวแล้วก็พูดแหละ บ่ายสองบ่ายสามพู้นแหละพี่น้องลงไปเหยาต่อจะคิดอะไรจะให้ละ พังพ้นไปนำ บ่กล้าตัดลาย ถ้าตัดให้แล้วก็แล้วอยู่ดอก พังเบิ่งอีกมื้ออื่นคันพ้นบ่มาก็สิได้ลงไปตัดอีก ตัดแบบย่านๆ แต่ว่ามันลมแห้งแห้งมื้อนี้นะ หลายเจ้าอยู่เขาเจ้าลงมือมื้อนี้
มืดมาผัดมาบ่จัก
ไผก็รอให้แต่อัน ไผก็รอแต่มันลมมันอันนี้ อากาศมันเปลี่ยน ถ้ามันหนาวเลยมันไข้เลยเนาะ นั่นแต่มันบ่หนาว ปิ้งเป็ดทุกคน
หลายแท้วะ
หึ
ใช่แล้วนะ
แม่นนี่เนาะ
บ่หลายดอก <laughs>
เน้นๆนะเนื้อเน้นๆลูก เจ้าซอยใหญ่อยู่จ้ะ
หือ
ซอยใหญ่อยู่จ้ะ
หยังอันนี้
เพื่อขวมก็หดเขาเนาะ ซุ่มกระดูกมันสิอันต้ม
ก็เฮ็ดกินเที่ยวบ่ได้ละ
เออพอแต่ซ้ำนั่นแหละเลือดแปลง
เครื่องในมัน เครื่องในมัน
อืม
ขา เอาเอิกอันนึงนะ
แม่น
หลังมัน
แต่พวกเครื่องในพวกนั้นมัน
เขาเฮ็ดช้าเขาเฮ็ดขายอย่างแล้วมันจะเลือ
อืม
เขาเอาซี้นหมูใส่บ่จักเนาะเราว่า
ข้าวเลือดหมูเลือดอะไร
เออเขาบ่ได้แม่นเลือดเป็ด
มันมันเลือดเป็ดเด้
สดสดเดะ แต่ตอนมันยังบ่แม่นตอนเป็ดอะนะ
อืม มาใจเอาอยู่บ่ตามมัน
เอาแล้วว่าครับเครื่องในมันเนี่ย ไปใส่ไหม
ครับ
ลองแล้วบีเลย
บีดมันแตกเลยนะ
แต่กระยะมันวางยาไปเลย ตัวนี้ให้พ่อจัดการ
ใส่มันเอาไปเผาก็แล้วนี่ละเอาใส่ไฟก็
อืม นี่ฮอดขั้นตอนขัวเลยทุกคน หอมๆพี่น้อง
โอ้หอมผักเลยเว้ย
ก่อนสิมันสิดิบตั้งแต่เลือด แต่ว่าพวกเนื้อพวกหยังมันสุกแล้วเนาะ ขั้นตอนปิ้งใส่กระ
หอมแท้
เอามาสูตรเอาบุญ
แค่ข้าวเลย
สูตรบ่กล้าบ่จัก
นี่
แค่เจียวกระเทียมข้างแน่เนี่ย
ขัวใช่ไหมอ๋อ
สะสะ เต็มกระตุกเนาะ
จนพูดแน่
เกิดหลายๆว่ะ
ได้เติบเยอะเลย
หลายๆแบบนั้นนะ ไม่ได้สด
น้องจิบกล้าม
มันก็กะ
จางโพดเลย
มันจางโพดมันก็ตึงเรื่องอยู่นะ พึ่งออกมันทีที่
เพิ่งออกมาที
เดี๋ยวนะพึ่งออกมันทั่ว ใส่มันอย่างนั้นน่ะจังกล้ามเร็ว
กูดออกเยอะนี่นะ เออ
ว่ามันนัวๆเนี่ย
ว้าวมันหอมมันอยู่
เดี๋ยวเสียเลือดลงได้ทุกคนไป
พอดีละ
ใส่เลือดพี่น้อง
พอดีคักแล้วใส่เบิดแล้ว
มันสิกล้ามอยู่บ่เว้ย
กล้ามแล้วนะเขาเห็ดแป๊บเดียว เอาอย่าแต่กล้ามไว้โพดนะเขาเห็ด
ใส่หอมบ้านนี่นะ
ใส่หอมลงไป หอมหลายแห่งกันอันนั้น
อย่ากล้ามข้าหมอผมเห็ด
นี่แท้
อุ้ยหอมใช่
หึ ใส่หอมเจียว
หอมเจียวหลายๆมันสีกรอบแกรบดีทุกคน
ใส่หลายๆเลย มันจังบ่คาว
แม่นตัดข้าว
เคยใช้อยู่ว่ากัน
กระเทียมเจียวนะโมเมนต์หอมเจียว
หอมเจียวนะ แต่หอมเจียวนะหอมบัวเจียว
หอมบัว
อืมเคย
แห้งก็หอม
แม่ก็คักได้แบบนั้น
เนี่ยเขาบัวเจียวอยู่
เออหอมบัวเจียวมันหอมกว่ากันได้หอมคนละแบบได้
พอแล้วเลย
ก็มันกรอบเนาะ
อืม
มามาทุกคนบัดนี้ ได้เวลากินแล้วพี่น้อง เลือดแปลง
ข้าวเที่ยงแล้วบ่าย
กินก้อนต้มต้มถ่ายจักหน่อยกินลงน้ำหลัง นี่เห็ดสูตรซีมอน บีบมะนาวใส่ กัดมะพริกใส่พี่น้อง อืม
จำกับพี่เพราะ
อืมจำกะปิคุยกะปิ สูตรนี้เอาไปลองมึงได้ทุกคน บอกว่าแซ่บแน่นอน
ฝีมือจานหมด แน่นอนอยู่ดอก
หมักหมักพริกนี่
อืมฮะ
หมักพริกนี่ พูดกับปีเลยบ่แล้วก็ยำเลยด้วย
อืม
ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
น้ำเกี่ยวเขากินแต่เป็ดแต่ไก่นี่แหละกินหยัง
เกี่ยวข้าวสิกินหยังนอกจากเป็ดกับไก่
ก้อยกุ้งเต้นแล้วนอกจานอุ่น
อืม
จ้างมาค่าเลี้ยวก็บริกินเสีย
เอาตุ้มไปใส่เอาก็ได้กินแล้ว
มันก็ไม่ได้แล้ว
ได้กินอยู่กูไปใส่อัน
หาเอาเด้อจานอุ่นอันมักนาวน่ะเพิ่นหามื้อน่ะมันค่ำเฮ้ย
เอาไว้นุ่ม
ไปใส่เฮือนอัน
แถวเหงามันน่ะเขาน่ะ
ใส่เฮือนบักกันนั่นเด้บักเขาจับไปบักอยู่ในเฮือนหน้าบักปาดงอขาเดียวนะ พอได้กินอยู่ก็ได้ป่นอยู่ยามมื้อเช้า
ร้านนะ
อืม กุ้งลายแต่น้องลัน
อืม
โอ้ยเขต
ขนาดลงงมหอยเนี่ยมันแหบตีนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหบลังตีน
อยู่ไสก็มีมีทั่วไปแหละกุ้ง
เขตมันไปรอบท้องนี่แล้วอันมาห้อยปังกัน
อืมได้กินห้วยป่า
ชุ่มเอื้อยชุ่มอ้ายก็จังได้กินนะ
เดี๋ยวที่ไปเขาได้
น้อยอะไรเขาเคยได้ ขนาดยิ่งกระป๋องมันยังเย็ดใช่
มันของมัน
ลมแห้งบรรยากาศดีพี่น้อง
นี่นก เออ
ใส่หอมเจียว
ตะรุ่นก็หันใจบ่ออก
ยำกระลวกลวก
โอ้ยนี่แหล้วจะคัก
อย่างนี้ เบิด
เออ
เป็นอย่างนี้
เป็นหวัดเป็นไอ
พอลมออกแล้วก็เป็นหวัดเป็นไอบ่ว่าผู้ใด
หัวลมออกก็
เห็นจะลุ้นอยู่
ตะลุน
เอิ้นพรชัยกับพ่อกับแม่เพิ่นก็บ่มาซะพี่น้องเพิ่นก็นอน ลมบรรยากาศดี
เออเขาก็บ่ได้ยินซะ
ยินเหมือนยิน
จะโทษโลด กินกินได้อุ่นนี่พักเอา
ยังบ่กินเนาะ ยังบ่กินเนาะ
กินกินเอา อืม
ปีที่แม่มันฆ่าไปแล้ว เจ้าเขาไว้เขากินครับ
ครับ
กินเลือดแปลงมันต้องใส่หัวสิงไคหลายๆ บีบมะนาวใส่พี่น้อง มันสิตัดคาวจักหน่อย แต่ว่ามันก็สิดิบตั้งแต่เลือดมันนั่นแหละเนาะ แต่พวกกัน
ในตัวใหญ่ตักตุ้ม
ศีลมันเฮาก็ขัวแล้วเรียบร้อย
ข้าวเกิมอัน
กำลังตักต้มพี่น้อง ต้มออกมาน้ำหลัง
บ่มีข้าวเย็นหลายแก
ตะกี้ก็ว่าสิบ่ได้เกี่ยวดอกทุกคนในมื้อนี้นะ พอดีอากาศมันก็ดีแน่แต่ช่วงนี้มาก็บ่อยากมีแดดแล้วได้นี่ มันลมแล้วมันแบบพัดอ่า
กินกินมันอิ่มแล้ว
เอา ตัก
มืดครึ้มมานำอะนะพี่น้อง
ไปปิ้งกันอีก
ตักไม่เคยต้ม ตักสองถ้วยโลดมาข้างนี้นำข้างนั้นนำ
นี่สวยหนึ่ง
เออมันคัดกันเนาะอีกชายอีครัวเลย
<laughs>
กินเขาก็ละขางมันยังคัดกันเลย
ท้าด้วยกันบ่
เออ
เออบักมอนมันกินคำใช่
อืม
ต่างครัว
แต่มือก็ต้องกลัว
เออ
ฤดูนี้มี ปีละเทื่อเท่านั้นนะพี่น้อง
มายัง
กินข้าวซุ่มกันเนี่ย
เนาะ
กินเป็ดกินไก่เกี่ยวข้าวเนาะ ช่วงนี้เป็ดไก่ก็เริ่มมันนะ
นี่เด่น
เอารถว่า
จอบต้องบ่แม่นจอบต้องหลงเนาะ เอาหัน
เออเอามาข้างนี้ถ้วยหนึง
เอาลูกปงลงหันเออ
นะเอาลงข้างอันไอ้อุ่นนะครับ เออเออนั่นแหละเออถอยทิพเข่าออกเออนั่นแหละ
ตูดออกที่ข่าวน่ะ กินบัดนี้กินมันอิ่ม
ไผก็หาโอกาสช่วงนี้แหละเกี่ยวข้าว
อืม ถ้าอยู่มันยังอันนั้นนะ
ช่วง ฝนหยุด ตกน้ำๆดูหลายมันก็ เกี่ยวบ่ได้แล้วพี่น้องข้าวมันก้อยปลาเนาะ
เพิ่นนี่ล่ะตักกิน อืม
ไปยังแห้งเลยไปตีหูเลย
อย่าเพิ่มปิ้งมากินซะก่อน
กินข้าวซะก่อน
แห้งออกไปแล้วก็ละหมดอะไรนั้น
เออเออเออเอามาแล้วพี่
นี่ได้ประกาศห่อเลย
เออ
เป็นไดซิมอน แซ่บบ่ ตัดผมเลยคือคนเนี่ยเว้ย
ฝากทำไรมันจบ
ตะกี้ละย้อง <laughs> ย้องกองต่องอยู่พี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้ยคนคนผมกูดเนาะ ผมกูด บ่ตัดบ่เพิ่นน่ะโอ้
เพิ่นเป็นผู้บ่าวเพิ่น ต้องเข้าห้านอย่างเดียวเลย
ต้องเป็นพระเอกนะ
กินข้าวแล้วก็ ลงยาวอีกพี่น้องพุ่นละบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามพุ่นละ ตัดตัดไปนำพังไปนำ
ลงสถานการณ์แล้วนะครับ
อืมตัดหลายก็บ่ได้ยากเจ้าของอีก มัดกัน เข่าเปียกนี่โอ้โคตรทรมานเลยพี่น้อง เมื่อย
เอาแล้ว เนี่ยบ่เห็น
มันเฮาบ่เจอ
กินกินซิมอนกินมันอิ่มกินแล้วหานอนพักผ่อน
เนี่ยไปทางไหน ทางลาดตัวนี่
อืม ของบ่มักอันนั้น นำ
เกี่ยวเขาได้ใส่ผม
ก็เห็นจานได้กบ ปล่อยไปใช้
ไปบ้านเรา
ตารถโอ้ยมันลอยไปเลย
โอ้ย พอได้ป่นแรงอยู่แล้วเนาะ
ลอยไป
กบยามนี่ต้องใส่ตุ่มพี่น้องใส่เบ็ดบ่ได้
โอ้ยก็บังคับไปใส่กับจักสีจักสูบังคับมึงไปมึง
มื้อน่ะของพ่อเพิ่นน่ะได้อยู่ของเฮาน่ะบ่ได้เนาะมอน
ของพ่อมันได้พอเช้า
มันต้องปามันแดดซะก่อนให้มันแดดน้ำโฮมแจ่ให้หน้าซะก่อน อยู่ทงนี่ก็มีสองเจ้าพี่น้องลงเกี่ยวมื้อนี้มีอันของอำมาลาแล้วก็ของบ่าวแป๊บนี่แหละเนาะ เจ้าอื่นก็ยังบ่ทันสุกปานใด ก็เจ้าก็รอ ไปอีกเนาะของครูแพทย์วิทย์ไปแล้วเจ้าแรก
พอเช้าดำ
ของบ่าวแป๊บเจ้าที่สองแล้วก็ของอำมาลาเจ้าที่สาม แล้วก็ของอ่าบ่าวเลินนำพี่น้องเนาะของบ่าวเลินก็
เกี้ยวก็บ่ได้เกี้ยวแหละ
วิทย์ไปแล้ว
บ่ได้เฮิงได้นี่น่ะนี่ เขาจะว่อนน่ะมันสิยาวเลยบ่นี่
เหรอ
ยาวเลยแหละเขาก็จะเอามันแล้วพี่น้อง
มันเหลืองอะไรนั่นน่ะ
ของซุมลาวมันก็เรื่องหลายแล้ว
ไปก็จะว่าตัวมา
ของเฮาลงไปเบิ่งนึกว่าแถวลุ่มเลยใบวี่มันจนมันแห้งเขาเบิดเลยเหลือแต่อัน
กำลังโทรมาบอก
ห่วงมัน
โอ้มาตัดเขาให้
จังว่าเร่งเกี่ยวพี่น้อง ถ้าอยากให้มันแล้วมื้อแลงก็ ตัดนั่นน่ะสิแล้วอยู่
มาไหน มันเหมือนขายที่เรา
เพราะว่าสองเครื่องมันไวเด้เครื่องของอันซีมอนนำเครื่องหนึ่ง แต่ว่าเครื่องของบ่แป๊บมันอยากหนัก
มาบวงกัน
เหลือง
นั่นแหละเนาะทุกคน กินข้าวแล้วกับพักผ่อนจั่งสิลงไปต่ออีก อะไรพี่น้องจ้าคลิปนี้บ่แป๊บก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดี
มาเด้อมือเกาะ
อืม